สวัสดีค่ะน้องหนูเล็กนะคะ จะ นี่ค่ะ อันนี้คือพวงมณีนะคะ จะมากินให้ดูเลยนะคะ เนื่องจากน้องหนูเล็กนะคะ เป็นประจำเดือนเนาะแล้วอยากกิน อยากกินมาก ปกติก็คือไม่ได้อยากกินทุเรียนเลยนะคะ จริงๆ แต่อันนี้คือเป็นอารมณ์ของคนอยากกินแบบอะไรที่มันเหมือนหวานๆอะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบบอกพ่อหนูอยากกินทุเรียนมากๆเลย ไปเอามาให้หน่อยได้ไหมพ่อก็เลยไปเอามา <laughs> แล้วก็มา แงะให้น้องหนูเล็กกินนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือพวงมณีนะคะ สีแบบโอ้โห สีแบบดีมากนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ เอาภูเล็กกันดีกว่า เนื้อเขาอันนี้เนื้อเขาจะไม่ได้เยอะนะคะ เนื้อเขาจะน้อย แต่ว่า ตัวเปลือกเนี่ยจะหนาเนี่ยเปลือกหนามากนะคะ แต่เนื้อเขาอะ ดีมาก ในส่วนของเม็ดก็คือ เดี๋ยวให้ดู นี่คือเม็ดค่ะ นี่คือเม็ดค่ะ ส่วนนี้เนื้อ ของจริง อยากกินทุเรียนจริงๆค่ะ บอกพ่อว่าปกติไม่ไปตลาดไปเจอทุเรียนน้องเล็ก ชอบไปซื้อของคนอื่นกินนะคะ แต่ว่าอยู่ๆก็อยากกินของตัวเอง ดีค่ะ พวงมณีนะคะ พันพวงมณี คำใหญ่มาก แต่เม็ดใหญ่นะคะอันนี้เม็ดใหญ่ คุณพ่อไม่ให้ทานเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเราแบบ ยังสามารถ ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้ร้อน เป็นผลไม้ที่แบบ ร้อนในอะไรเงี้ยทำให้แบบอันตรายอยู่ เราอย่ากินเยอะ แต่เราเลย อยากจริงๆ ที่สุดเลยอ่ะ